สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักรูปแบบภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์ที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน ดังนี้
อันตรายนะคะ การโหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วเข้าใช้งาน อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องติดไวรัส หรือถูกขโมยข้อมูลในเครื่องจากผู้ไม่หวังดี เป็นเหตุให้ได้รับความเสียหายทั้งจากการถูกแอบนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ หรือทำให้เกิดความเสียหายแก่เครื่องของเรา นอกจากแอปพลิเคชันจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ และไวรัสจะเป็นภัยคุกคามในการใช้งานในโลกออนไลน์แล้ว ยังมีภัยคุกคามอื่น ๆ ที่เราต้องรู้จักระวัง เช่น ภัยจากการซื้อสินค้าออนไลน์ที่อาจถูกหลอกให้โอนเงิน และไม่ส่งสินค้าให้ ภัยจากการใช้งานเว็บไซต์ เช่น โฆษณาหลอกลวงในเว็บไซต์ หลอกให้ทำธุรกิจ หลอกให้โอนเงิน หรือเว็บโป๊อนาจารเว็บการพนัน ภัยจากการแชท เช่น ถูกหลอกถามข้อมูล ถูกหลอกให้หลงเชื่อ หลอกให้โอนเงิน หลอกให้ส่งข้อมูลส่วนตัว ภัยจากการใช้อีเมล ที่อาจถูกอีเมลแนบไวรัส อีเมลหลอกลวง เช่น หลอกให้โอนเงิน หรือหลอกให้ร่วมลงทุนการทำธุรกิจ และภัยจากการเล่นเกมออนไลน์ ที่อาจต้องสูญเสียเงินจากการซื้อไอเทมในเกม หรือเสียสุขภาพจากการติดเล่นเกมจนไม่ได้พักผ่อน
เมื่อเราต้องอยู่กับโลกไซเบอร์ ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือและรู้เท่าทัน
ไม่เชื่อคำลวงต้องมีสติตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัด อย่าคลิกลิงก์แปลกไม่ดาวน์โหลดมั่ว
ไม่บอกไม่กรอกข้อมูลส่วนบุคคล รหัสผ่าน และข้อมูลทางการเงินต้องเก็บเป็นความลับ ที่สำคัญคิดก่อนโอนเงินทุกครั้งนะ
อ๋อ แล้วอย่าลืมช่วยป้องกันคนรอบข้างอย่างเด็กหรือผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มจะถูกหลอกง่าย ด้วยการให้ความรู้เรื่องกลโกงมิจฉาชีพ
ท่องไว้ว่า ไม่เชื่อไม่บอก
ไม่เชื่อไม่บอก
เท่ากับปลอดภัย
เท่ากับปลอดภัย